ก็สวัสดีท่านผู้ชมชาว Free Fire กันทุกคนนะครับ วันนี้พี่ก็จะมารับชุดแชมเปี้ยนของทีม Attack All Around นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวอ่ะ ดูดิ สวยจ้าด สวยจ้าด แล้วก็ชุดที่จะเข้ามาใหม่นะครับ นี่เลยนะฮะ นี่แม่งโคตรเท่ แล้วก็หัวนะครับ เป็นไอศครีมที่โดนหัวนะครับ แบบเลอะๆใส่เลอะๆแต่ว่าก็น่ารักดีนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ เป็นรองเท้าของก็อดซิลล่านะครับ แล้วก็ผมได้รับปืน XM8 นะฮะ แล้วก็มีท่าใหม่นะครับ นี่ <laughs> ท่าแบบว่าเข้าหน้าล็อบบี้หรือเปล่าท่านี้ใช่ปะ นี่ <laughs> ดูแม่งจะเป็นแบบหนังมอกุลอยู่แล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พี่เอามาผสมกันดูดิ <laughs> โอเค ทุกคนเดี๋ยวพี่ก็จะเอาไปเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่ามันสวยจริงหรือเปล่านะครับ ในห้องไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวพี่จะ 1-3 กับลูกแคนดูนะครับ ว่าพี่จะไหวหรือเปล่านะ โอเคนะฮะทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับไปทุกคนไปรับชมกันเลยนะฮะ
วันนี้พี่มีเพจขาย ID Free Fire มาแนะนำเพจซุปเปอร์ไก่ SHOP ขาย ID เกม รับซื้อและขายรหัส Free Fire มีรหัสสวยๆ ขายมากมาย ราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่หลักร้อยหาหลักพัน และยังรับซื้อรหัสอีกด้วย หลักร้อยหลักหมื่น งบไม่อั้น รับทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็น ID ไก่กาไปยัง ID ตึงๆ รับหมด ตอนนี้รหัสขาดแคลนมาก ใครอยากขายทักแชทเพจได้เลยคำเตือนระวังแอบอ้าง แอดมินจะไม่ทักแชทไปหาลูกค้าก่อนนะครับเพจจริงมีผู้ติดตาม 90,000 และยอดไลค์เพจ 70,000 นะฮะน้องๆต้องการใช้เงินหรือต้องการรหัสสวยๆเข้ามาที่เพจเราได้เลยซุปเปอร์ไก่ SHOP นะฮะ
เล่น M500 เหรอ
โอ้ระดับ
ใช่ใช่ใช่เล่น M500 มันไม่มี
ระดับ
Desert ไง
มันต้องซื้อปืนอะไรเนี่ย
ระดับ
ซื้อปืนอะไรก็ได้ มาดิ เป้ง เรียบร้อย
อุ้ย
อย่างคม
เฮ้ย
เฮ้ย
ซื้อปืนอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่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 แต่ปืนเป็นปืนแบบพวกประเภท one shot น่ะ ตอนนี้ มันมีปืนอะไรแล้วปืนรุ่นน่ะ เป้ง อุ้ย โอ้โห ผู้สาวเขาว่าผู้สาวแค่นี้ตึงนะครับ ไหนวะ อุ้ยอุ้ยน่ากลัว น่ากลัวจังเลย เขาว่าสาวแค่นี้ตึง เอ้ยใจเย็นใจเย็นครับสวยๆใจเย็นครับ สวยๆใช่ที่ไหน เฮ้ยเฮ้ยจะตายเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมาลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ อ้าวมีคน warp ด้วยเฮ้ยเชี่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 ยจะตายจะตายพี่จะตายแล้วเดี๋ยวเพิ่มเลือดแป๊บไหนวะ
รักเขาแต่เขาไม่รักเรา
อาจารย์เอ๋ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใส่ยับใส่พี่ยับเลยเฮ้ยอันนี้
แล้ว
one shot นะอันนี้ one shot นะเดี๋ยวไฮไลท์นะไฮไลท์ไฮไลท์เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงพี่วู้วู้จะตายแล้วจะตายแล้วจะเพิ่งอันนี้มันไม่ใช่ one shot ละมั้งอันเนี้ย
โอ้ไม่น่าตายเลย
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายเหมือนเดิม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เล่นอัดแบบนี้ ไฮไลท์ ยิงเอาซะพี่แบบว่าเป็นขี้แตกเลย ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ผิดพลาดนิดนึงนะครับไม่เป็นไรอ่อนให้ลูกแคนแล้วกันนะครับ
พี่ไฮไลท์ พี่ไฮไลท์ผมไฮโลผมเปิดโปรกลางกัดพี่ก็สู้ผมไม่ได้หรอก
เป้ง มาดิ มาดิอันนี้เข้าสู่โหมดจริงจังนะครับคนดูเป้งหุย
มีทาง
ไม่ได้ มา อยู่ไหนวะ อาแจ๊ะ ชุบปุ๊บ โอ้โหไม่โดนผู้หญิงอันตรายครับคุณดู ปั๊บเอ้ย ลงไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ปั๊บโอ้โหใจเย็นเฮ้ยไม่ใช่
ฮะเออ เออไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่อง
พี่บอกว่าเล่นไฮไลท์ <laughs> ฮัลโหลไม่ใช่แบบว่าเล่นแรง ใส่ไม่เข้าใจกันเนี่ยฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยใครได้ยินไหมเนี่ยในนี้เนี่ยฮัลโหลไม่ใช่เล่นอัดตัวแบบนั้นฮัลโหล มา
ตอนนี้เขาน่าจะรู้แหละผมบอก
ล่วงไฮไลท์มา
ผม
ไม่รู้เหรอไม่รู้เหรอไม่รู้เหรอ อัดตัวยับอัดตัวยับเลยมา ทำอะไรวะนั่นน่ะ อยู่ไหนฮะ
ยืนผงาดก่อน
ใช่ตัวเอง
มาดิ
เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกนะหน้าวันวัน
มาดิ
วันนะหน้า อุ้ยเกือบ เฮ้ยไม่แตก
เฮ้ยเข้าหัวไม่ตายเฮ้ย
เฮ้ยไม่แตกได้ไงวะ โอ้โหเกมดีมีคุณภาพ เกมดีมีคุณภาพ โอ้โหจะตายวะพี่จะตายวะ พี่จะตายแล้ววะวู้ดูยังไงวะเนี่ยจะตายเร็ว
มาดิ
รู้จักคำว่ากาอากาศไหมน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเราคนเดียวเลยเหรอ
โผล่มา โผล่มา
โอ้โหเน็ตโคตรปิงเลย
ใช่ใช่ใช่เน็ตจริงว่า
ลองหนึ่งปิงโอ้โหตาสองตานี่ยัดซะพี่ไปเอาทรงเลยนะ เน็ตปิงอันนี้คือแบบพี่ ทำโปรแฮกเอาไงให้เน็ตน้องปิง
เละแน่พี่โจตานี้
โบบะโบบะผมว่าคนที่พูดอย่างนี้แหละเลสทุกคนอะ
ไม่มีทางอุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อุ้ย
เหลือผู้หญิงสองคน หยุดโอ๊ยเชี่ยระยะไกลเลย
สู้ๆนะ อุ้ยเหลือสองดีกว่า
มา ลุมพี่หน่อยมาลุมพี่หน่อยพี่อยากโดนลุม อยู่ไหนว้ายข้างหลังอุ้ยขับมาข้างหน้าข้างหลังไม่ส่งเสียงอะไรเลยอ่ะเกิดปุยมุย เกิดปุยมุย เกิดปุยมุยเกิดปุยมุย เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะล้ม มาฮัลโหลวัตเต ปามชุบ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 ฟุบฟุบหลบดิจิตอล โอ้โหเชี่ยจะตาย เอ้ยพันเลือดแป๊บพันเลือดแป๊บเฮ้ยไม่โดนหัวสักทีวะคนดูเอ้าทำไมอัดตัวคนนั้นน่ะ เอ้ยเป็นไงน้องปาล์มที่บอกแล้วอย่ามาซ่ากับพี่ <laughs> โอ้โหสกอร์ขึ้นมาแล้ว เชื่อแล้ว โอ้โห ไม่มีแต่คนแบบอันตรายว่ะคุณดู จะยัดหน้าพี่ตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย ปั้มเรียบร้อย ปั้ม ปั้ม ปั้มอุ้ยเชี่ยเลือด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 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูตายกูตายกูตาย ปั๊มเรียบร้อยสวยเขาอัดตัวเลยนะครับคุณดูนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรผมต่อให้ละกัน อาจารย์ตัวเอง <laughs> อัดตัวไป <laughs> แม่งเสียวไส้อ่ะสายอัดตัวก็ยังดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือต้องยิง2เม็ดให้เราตายนะครับไม่เหมือนสายไลท์อ่ะถ้าสายไลท์ไม่แบบเผลอทีเดียวหัวแตกอะไรไม่รู้นะอะไรว่าที่มันน่ากลัวกว่ากันนะครับสำหรับสายไฮไลท์และสายอัดตัวนะน้องๆก็คอมเมนต์ไว้ละกันสำหรับพี่นะสายอัดตัวนะเอ้ยสายไฮไลท์ก็น่ากลัวนะ เพราะไม่รู้ว่า จะนั่นเราตอนไหนเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยปั๊มอุ้ยไม่โดนหัวเท่าโดนช็อตเมื่อกี้นะช็อตเมื่อกี้นี่เท่เลยนะ เราต้องปิดไอวอลเร็วๆนะครับคุณดูนะฮะ เอ้ยปิดไอวอลมา ปั๊บมา ปั๊ม หนึ่งคนแล้วว้ายจะตายจะตายจะตายแล้ว อ้าวซุปกันเฉยคนเราโอ้โห ดูซุปกันเฉยโอ้โห เหลี่ยมใส่พี่ว่ะเออเหลี่ยมเหรอครับน้องเหลี่ยมใส่พี่เหรอสเต็ปพี่โจ้ไหมครับคุณดู เอาเปล่าสเต็ปนี้ละกันปังโอ้โห ปัง ไม่โดนฮะ แบบนี้ละกันแหมเขาไม่มา แบบนี้ละกันขอได้ไหมล่ะตีลังกาใส่หนึ่งทีเลย เฮ้ย ได้ออกเลี้ยวออกแรงสำหรับสายไฮไลท์แบบไม่ได้เล่นนานก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ภูมิใจว่ะที่ซ้อมวันเดียวก็ได้แค่เนี้ย โดนเต็มๆ เฮ้ยเชี่ย แดงเถือกเต็มๆเลย ไหนไหนไหน ผู้หญิงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอซุปเดี๋ยวขอซุปครับคุณดูเราต้องเก็บครับ เอ้ยเอ้ยเชี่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 ยอุ้ยเอาเขาหลุดเหรอ เอาเขาหลุดเหรอหลุดก็ใส่ดีครับรออะไรล่ะหลุดก็ใส่ดีครับรออะไรล่ะสงสัยเน็ตเขาไม่ได้นะครับคุณดูก็เลยแบบว่าเน็ตเขาหลุดนะครับก็ไม่เป็นไรครับชัยชนะก็ตกอยู่ที่พี่ ง่ายๆ easy เดี๋ยวเอาคนที่ไม่หลุดก่อนนะครับเราต้องเก็บไปทีละเล็กทีละน้อย ใช้สอยอย่างประหยัด โอ้โหแม่งไม่โดนจักลูกเลยเหรอเกินไปเป้า แม่งบอทยิงผมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมีคนหนึ่งไม่หลุดฮะ โอ้โหเชี่ยโอ้โห2 เมตรเลยโอ้โห เมื่อกี้โดน2 เมตรด้วยโดนหัวด้วยแม่งเหมือนโดนอะไรทับโถมผมอย่างเดียวอ่ะ น้องๆฝากกดไลค์และกดติดตามพี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับมา โอ้โหไม่โดนอ่ะ เสียดายว่ะเอาคนนี้ก่อนละกัน อะไรวะยิ่งเล่นแยกกันอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยผมแบบจบสกอร์ไม่ได้อ่ะคนดูมา คนดู โหมดจริงจัง ป้าม มาขอตึงๆหน่อยเลยขอตึงๆหน่อยดิ ขอตึงๆหน่อยดิมาขอตึงๆหน่อยดิมา ขอตึงๆหน่อยดิมากันทั้งหมู่บ้านอ่ะมา บอกเลยไม่ได้สะกิดตัวพี่อ่ะแค่นั้นแหละ บอทเหรอ บอทเหรออัดตัวไปหนึ่งที พอ ไหนอะ เอาฟื้นได้ไงอะโอ้โห ต้องใส่บอทมันไปซุปนะครับบอทมันสามารถไปซุปได้เอาสังหารไปซะงั้น โอเคยิงหัวได้อยู่ มา บอกเลยไอวอลแบบเฉียบขาดอะคนดู ความไวอยู่ที่สายเลือดความไวอยู่ที่สายเลือด ช็อตนี้ จุกไปหนึ่งที โดนหัวเฮ้ยแต่ไม่แตกครับคุณดูเชี่ย โดนอีกจะเป็นไงไป โดนอีกจะเป็นอะไรไปแม่งพูดผิดแล้วกู <sighs> ล้านจริงๆมาจบเกมครับคนดูก็สกอร์มันค่อนข้างจะเยอะเกินไปแล้วครับ 6-4 เนี่ยมันนานมากเลยนะครับระดับผมแล้วต้องสกอร์ 0-7 ฝันเอานะครับ 0-7 น่ะ <laughs> คงไม่ได้แล้วชาตินี้ดูทรงแล้ว แต่ว่า น่าจะคนผู้ชายแหละที่ตึงสุดแล้ว โอ้โห สกอร์ 6-5 กูท้อว่ะ แม่งเอ้ยสกอร์ตีตื้นจังวะเอาจริงแล้วคราวนี้มาดิ มาดิ มาดิโง่โง่อีกแล้วโง่อีกหนึ่งมา ไหนตัวผู้หญิงน่ะมาตัวผู้หญิงอ่ะอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยจะตายอุ้ยอัดโอ้โหโอ้โหอัดอย่างนี้พี่เลยเหรอเกินไปไหมเนี่ย เรียบร้อยไปชุบอะไรฮะ โอ้โห โดนอีกแล้วผมอ่ะเกินปุยมุยมาแล้ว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 อ่ะดองดองดองมาแล้วดองดองมาแล้วหลับ โอ้โหคลิปนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> มันคืออะไรวะผมก็ยังไม่รู้ว่าตอนแรกก็ว่าจะมาเล่นไฮไลท์นะครับแต่โดนไฮโลซะงั้นน่ะ <laughs> โอ้โหเมงอย่างตึงอ่ะคนดูตึงเกินตอนแรกๆก็จะไปด้วยดีหลังๆมาทีโดนเอาโดนเอานะครับ <laughs> โอเคถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof.